สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัม นะครับทุกท่านนะครับ คำว่าสูงสุด นะครับคืนสู่สามัญนะครับ เห็นทีจะเป็นเรื่องจริงนะครับ นะ เนื่องจากมีพี่น้องหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็ พูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เรื่องของสายพันธุ์อินทผลัมนะครับ ที่กำลัง เป็นที่ กังขานะครับของพี่น้องนะครับ ก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับที่มาแรงนะครับ เช่น เบรมนะครับ อัมเอสนาฮานี่ก็มานานแล้วนะครับ แต่ว่า ใหม่ๆนี่ก็จะเป็นเบรม นะครับ แล้วก็บาฮีแดง นะครับ แล้วก็จะมีนอ นะครับอัสกานะครับ งานนำเข้านะครับ พี่น้องหลายท่านก็ถามมาสอบถามมานะครับ แล้วก็ยังมีสายพันธุ์อื่นๆอีกนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้มาคุยกันนะครับ หลักๆเลยนะครับมาดูที่ นะครับบาฮีแดงนะครับบาฮีแดง นะครับ ต้นพันธุ์ตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ แคปซูลนะครับอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ก็ได้ลองทานแล้วนะครับบาฮีแดง 136 นะครับ ก็ปรากฏว่ายังมีติดฝาดอยู่นะครับ สำหรับคนที่ นะครับฝาดกินฝาดไม่เป็นนะครับ ก็บอกเลยว่าบาฮีแดงนะครับ มีฝาดนะครับมีติดฝาด แล้วก็ การสุกก็ไม่สม่ำเสมอนะครับ อาจจะต้องเด็ดขายเป็นผลนะครับ สำหรับบาฮีแดงนะครับ พันธุ์ต่อมานะครับ เบรมนะครับ125นะครับพันธุ์นี้ก็ รสชาติดีนะครับเป็นผลไม้ เป็นอินทผลัมพันธุ์เดียวนะครับ ที่ทานแล้วรู้สึกว่า เป็นผลไม้ที่แท้จริงนะครับ ที่น่าจะ อยู่ยาวๆนะครับ อยู่ไปยาวๆนะครับ ขายได้ตลอดนะครับ ด้วยเนื้อที่เนียนนะครับละเอียดนะครับ กากน้อยมากนะครับ เบรมนะครับ แต่เบรมก็มีปัญหานะครับ เรื่องของ การร่วงนะครับ การหลุดร่วงนะครับ ไม่ทนนะครับ หลุดร่วงได้ง่ายนะครับสำหรับเบรมนะครับ แต่ก็ รสชาติดีที่สุดนะครับ ในบรรดาอินทผลัม ที่กล่าวมานะครับ อันที่3นะครับต่อไปก็คืออัมเอสดาฮานนะครับ อัมเอสดาฮานสายพันธุ์นี้นี่ก็ ไม่ฝาดตั้งแต่ลูกยังเขียวๆนะครับ ไม่มีติดฝาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อัมเอสดาฮานของ อวัตบ้านะครับมาริโอเนตนะครับ แล้วก็ อัมเอสดาฮาน126นะครับ ทั้งสองเนี่ยนะครับก็ ไม่ติดฝาดเลยนะครับ ตั้งแต่ลูกยังเขียวๆแต่ว่า จืดชืดนะครับ จืดชืด นะครับ ส่วนตัวก็ ให้บาฮีแดงเหนือกว่านะครับ นะบาฮีแดงถึงแม้จะมีฝาดแต่ก็ มีเสน่ห์นะครับกว่าอเมตอาหารนะครับ สรุปก็คือ สายพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับ ที่ตลาด ยังซื้อง่ายขายคล่องนะครับ นี่แหละครับบาฮี DPD บาฮี104แล้วก็บาฮี DPD นะครับ แต่104นะครับก็จะ ทนฝนมากกว่านะครับ ส่วนบาฮี DPD ก็จะมีร่วง บ้างนะครับเป็นบางต้นนะครับขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ แล้วก็ที่ รองลงมาก็เป็นโคไนซี่นะครับสำหรับคนที่ งบน้อยนะครับงบน้อย นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ1,000 กว่าบาทนะครับของแลบอิหร่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ มือใหม่ไม่ควรมองข้ามนะครับ อย่าเพิ่งไป นะครับ ให้ความสำคัญกับสายพันธุ์ที่ราคาแพงๆนะครับ เพราะว่า อย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับว่า สูงสุดคืนสู่สามัญครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กับสาระนะครับเรื่องของสายพันธุ์อินทผลัมนะครับ ยังไม่ได้เหยียดสายพันธุ์แต่อย่างใดนะครับแต่ว่า นะครับจะมาชี้แจงนะครับถึงข้อสงสัยนะครับ ว่าสายพันธุ์ไหนน่าปลูก ที่สุดนะครับ ก็ยังให้ เบรมนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรมหนอคูเวตนะครับ หรือเบรม 125 นะครับ นะครับ แล้วก็ลำดับ2นะครับก็ เป็นบาฮีแดงนะครับก็โอเคนะครับ ส่วนดาฮานั้นนะครับต้องลองชิมดูก่อนนะครับ ถ้าท่านชิมแล้วบอกว่าอร่อยนะครับก็ปลูกไปนะครับ ถ้าเราชิมแล้วอร่อยนะครับ เราเอาไปขายให้คนอื่นนะครับ ก็ รสชาติไม่ต่างกันนะครับ ลิ้นของคนคงไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ครับยังไงก็ฝากท่านนะครับช่วยกด นะครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอจากลา ท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ